ครับก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีผู้ติดตามเยอะๆเนาะก็จะทำ intro อ่า วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปิดตัวช่องใหม่ทีแรกการทำคลิปเนี่ยผมก็เขินๆนั่นแหละนะ แต่ว่า ก็คือมันแบบ มันอายมาก แต่ผมก็ว่านะ การทำ YouTube เนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือผมจะได้ทำคลิปให้พวกคุณดูนะครับ คุณก็คงกำลังพูดว่า อืม กูดูอยู่ทุกวันแต่กูไม่อยากดูมึง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่าออกนะครับ ก็อยากให้กดติดตามให้นะ อืม และการที่เราทำ YouTube เนี่ย มันเป็นการเปิดสร้างรายได้นะครับ พวกคุณก็เคยดู YouTube นั่นแหละ ผมรู้ คุณก็เคยดูอยู่แล้วป่าวะ เออ ช่างมันเถอะครับ ผมจะเป็นช่องแนวแบบว่าเล่าเรื่องนี่คือคลิปแรกนะครับ ก็ อาจจะไม่ดีหน่อยนะการตัดต่อก็ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมอาจจะเป็นเล่น Free Fire อะไรก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็อยากให้มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย อย่ากด dislike ผมนะ ผมแค่อยากทำช่อง YouTube ที่ดังๆกับเขาบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยล่ะ ไปแล้วครับ